เหมือนเป็น เพราะกามเทพเล่นกล สร้างหนทางที่มันวกวนให้เราหาทางไม่เจอ
เมื่ออลิสและพจนีรู้ว่าพลอยคือฆาตกรที่ฆ่าหมอนัทกับรจนา จึงหันมาร่วมมือกันเพื่อแก้แค้นพลอย งานนี้สองสาวถึงกับรวบรวมความกล้า บุกเข้าไปถึงถ้ำเสือกันเลยเลยค่ะทำเอาสาวพลอยถึงกับเตรียมรับมือแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ
สี่สามสอง
แต่เมื่อสาวพลอยได้สติก็ไม่ยอมแพ้สองสาวอลิสพจนีวาดลวดลายตบกลับ จนสองสาวถึงกับจุก แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ บุกตามพลอยไปถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ แต่อลิสและพจนีถึงกับชะงัก เมื่อเห็นพลอยถือปืนวิ่งออกมาขู่ไล่ เบื้องหลังฉากนี้พี่กอล์ฟผู้กำกับของเราสั่งให้ใช้ปืนจริง งานนี้ทำเอาสาวแอรินถึงกับออกอาการกลัวได้สมจริงกันเลยละค่ะ
ปึ๊บพอหลุดไปนู่นนะ สมมติพอหลุดไปพี่นัทยิงไล่หลังปังหนึ่ง
ยิงไล่หลัง
อันเป็นปืนของพี่
ยิงด้วยเหรอ
เป็นของพี่เวอร์ครับเป็นปืนนอกครับ
ล้อปืน
เอายัง
เอา
เดี๋ยวด้วย
ล้อปืนหนึ่งสองสาม
สบายหู
ได้ไหม
เอาทิชชู่มาอุดหูดินะ
ใจตรงกันด้วยนะพูดพร้อมกันด้วย
ไปสิ
อลิสและพจนีจะได้ใช้วิธีใดจัดการกับพลอยต่อไป ติดตามชมได้ในละคร Marn Kammathep คืนนี้สองทุ่มสิบนาทีทางททบห้าห้ามพลาดค่ะ
ฟ้าส่งเธอกับฉันให้มารักกันเพื่ออะไร แล้วเธอ